ว่ามีเจ้าอายุหลายเลย ปีนึงก็บ่โดน พากันข้าวเฮ็ด ภาวนาพุทโธ เบิ่งเจ้าของนี่ กูก็ยังเนาะคือเกิดมาทุกข์มายากแต่เนาะว่าซั่น นี่มันกูบ่ได้กินได้ทานบ่ พระพุทธเจ้าเพิ่น พิจารณาแล้วเบิดเบ็ดเสร็จซุแนวแล้วเด้คำสอนเพิ่น ให้ทานรักษาศีลภาวนานี่เพิ่นสอนหมู่เฮา พอหมู่เฮามันสิได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่โดน ความอยากมีอยู่สิ ต้องเกิดมันเป็นพืชของคน ความอยากความโลภความโกรธความหลง ความหักความชัง นี่แหละพาให้เกิดนะ เที่ยวกำเนิดในภพทั้งสามคนนะ เจงสันนี่ ที่สิลืมเจ้าของกันเพราะใดว่าท่านว่านั่นก็ลืมเจ้าของ มีจักที่กินบ่ปลูกพืช ปลูกพืชจังไดก็ได้ผลจังซั่นเพิ่นว่าจังซั่นเลย แต่ของเกิดมันทุกข์มายากเพราะว่าบ่มีบุญ บ่สมความปรารถนา เพราะเจ้าของอาภัพบุญ เพิ่นมีความสุขเพิ่นมีความเจริญ ชีวิตก็มีแต่ความ สะดวกสบาย มันสิดำรงชีวิตไปคือหมู่นี่ล่ะแต่ว่าก็บ่คือกันกับหมู่นะ พอเพิ่นมีบุญบุญค้ำบุญสู้บุญอยู่บุญส่ง เฮาเนี่ยบ่มีบุญก็บ่มีผู้ฮัก บ่มีผู้เมตตา บ่มีผู้เอ็นดูสงสาร นี่เพิ่นว่าเป็นน้ำกรรม กรรมัตถโกมหิมีกรรมเป็นของของตนก็หมายถึงการกระทำ ทำดีก็ได้ดีเด้ ทำบ่ดีก็ได้บ่ดีเด้ ท่านเป็นเสบียงนะ นำไปสู่ภพสู่ชาติบ่ได้ตกทุกข์ได้ยากลำบาก น้ำอุ้มน้ำสู้เพิ่นยังว่าบุญค้ำบุญสู้ เฮาเบิ่งไปอย่างคนจังบ่คือกันก็ ผู้มีบุญเพิ่นก็สะดวกสบาย ผู้บ่มีบุญก็ บ่ว่าแต่พระแล้ว มันไปบวชเขาก็บ่ได้สนใจนำเจ้าเด้ เอาแต่ผ้าเหลืองไปห่อซื่อๆมันก็เป็นผ้าเหลืองห่อต่อ เห็นพระพุทธเจ้าเพิ่น เฮ็ดว่ามันดีอย่าของไปเฮ็ดบ่ปฏิบัติ เพิ่นเอิ้นว่าพระ บ่ปฏิบัติละเมิดศีลธรรมมันก็ไหม้ก็เผา ย่างสิได้ก็ จำปลาแดกตอนเดียวหั่นล่ะ ที่ทำนั่นนะ เห็นแต่บิณฑบาตเขาก็บ่อยากใส่เด้ เสื่อมลาภเสื่อมยศ เสื่อมความสุขมีแต่ความทุกข์ นั่นน่ะว่าเชื่อคำพระเจ้าเพิ่น พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนให้มีศีล ศีลนี่หอมหวนทวนลม ศีลบริสุทธิ์ ศีลก็ให้ความสุข ศีลบริสุทธิ์ศีลก็ให้โภคาสมบัติ บ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยาก ศีลให้ฮอดความพ้นทุกข์มรรคผลนิพพานในที่สุด จำเอาไว้ไปปฏิบัติในเรื่องหมู่เฮานะ ว่าจะให้แต่พระได้ปฏิบัติพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกากันนี่ พุทธบริษัท หมายถึงผู้ที่มีบุญวาสนาบารมีผู้ใดมาใกล้ มานั่งใกล้พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามีอยู่เด้นี่ อยู่นำเพิ่นผู้ประพฤติปฏิบัติดีคำสอนกันเลย เพิ่นสิสอนให้เฮา รู้จักชีวิตของเจ้าของแล้วก็ผู้อื่นให้มีความเมตตาสงสาร ทรัพย์ผู้อื่นก็มีค่าผัวเมียผู้อื่นก็มีค่า สิ่งทั้งหลายมีค่าอยู่ในหัวใจของเจ้าของแต่ละคนบ่ให้ละเมิดกัน เพิ่นว่าจั่งซั้น ฉะนั้นอุบาสกอุบาสิกาจึงเป็นผู้ ถึงความในอาการหารักษาศีลหาเลย อย่าไปละเมิดสิทธิเจ้าของเลย บ่มันเฮ็ดให้ผู้อื่นนี่อันนี้ ฆ่าสัตว์ก็มันฆ่าเจ้าของมันเนี่ย เจ้าของฆ่าเขาก็จองเวรเฮา เพราะนี่ว่าเบญจเวรวิรัติคือให้วิรัติเจตนาขึ้นบ่ให้ฆ่า บ่ให้ลักทรัพย์บ่ให้ประพฤติผิดในกามบ่ให้พูดเท็จบ่ให้ดื่มน้ำเมา นั่นน่ะคำสอนพระเจ้าเพิ่น บ่หลายเด้ ละตัว ทำดี นี่ท่านี่ล่ะมันทำลายจิตใจให้ตาย คำสอนพระพุทธเจ้าละตัว ทำดี นี่ท่านี่ ละตัวกับความโลภความโกรธความหลงลาออกด้วยการเสียสละการให้ทาน และการประพฤติปฏิบัติศีล ที่ทำให้จิตใจมีความสุข มีสมบัติ เป็นธรรมสมบัติของหัวใจที่มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของเจ้าของ สมความปรารถนาพระพุทธเจ้าเป็นผู้สมความปรารถนา ตั้งพระทัยอย่างใดก็เป็นไปอย่างนั้นนะ หนีจากทุกข์ได้เพราะเพิ่น มีสัจจะกับเจ้าของ จักเสียสละ ละชั่ว ทำดี ท่านี้แหละว่าได้หลายได้แหละคำสอนของพระพุทธเจ้า มันก็ทำลายจิตของเฮาให้สะอาดได้แล้ว เฮ็ดจังได๋เนาะจิตใจจังสิสะอาดสว่างสงบ มันก็บ่รู้จักนะมันผู้บอกผู้สอนผู้ชี้ผู้แนะก็บ่ฮู้ ละชั่วก็ยังว่าห่วย ทำดี เท่านี้แหละมันทำลายจิตใจเลยละชั่วมันยังให้ทานรักษาศีลภาวนาเท่านั้น ตัวนี้เท่านี้แหละมันจะครอบไปเบิดถึงธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ก็หมายถึง เกี่ยวเนื่องกับขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์นี่แหละ พระธรรมขันธ์ก็หมายถึงกายก้อนนี้กับจิตใจ อันหนึ่งเป็นกายอันหนึ่งเป็นจิต อันผู้คิดหนึ่งเป็นผู้บ่มีตัวหรอกคนหนึ่งเป็นใหญ่เป็นเจ้าของของกาย เพื่อนกับเป็นเจ้าของบ้าน อันเพิ่นลงนี้แล้วก็กายก้อนนี้เขาก็ บ่มีประโยชน์ที่ยาม ฉะนั้นถ้าเฮาสิได้ลงหนีจาก บ้านหลังนี้เฮาตั้งสมบุญกุศลคุณงามความดี อย่าลืมศีลห้า ศีลในความสุขเด้อ ศีลในพ่อค้าสมบัติ บ่อึดบ่อยากอีก บ่อึดคือยังลงก่อนเห็นบ่ อึดบ่หั่น ผู้ใดมาแต่ไสก็มากินก็บ่เบิดได้อยู่นี่ นี่เพราะว่ามันเจริญไปด้วยศีลเอง ศีลในความสุขศีลในพ่อค้าสมบัติ หมู่เฮาสิเพิงบุญเพิงบารมี ของพระพุทธเจ้า หลวงพ่อก็เพิงพระพุทธเจ้าหมู่เฮาก็ต้องเพิงคือกัน ที่บัตรท่านศีลภาวนา ถ้าการภาวนาเนี่ยจะสิขึ้นเป็นพระทีปหลาย ทำจิตใจมีอารมณ์อันหนึ่งพุทโธเท่านี้แต่สิรวยดอก อยากได้หยังก็ได้ดอก สมบัติสิ่งของเงินทอง มันมาจากแก้วสารพัดนึกมาจากนี่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่พระเดิมรัตนะ แล้วก็แก้วแก้วแก้วสารพัดนึกนึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ก็ย่อมที่ได้สิ่งนั้นนั่นแหละพระพุทธเจ้าเป็นสอนเฮาดีบ่ โอ้ยผู้ใดมาสอนดีปานนี้ดอกมันพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ผู้สอนนี่เพิ่นตรัสรู้เอง ลำบากคือหยังนี่ตัวเพื่อจะหาทางออกจากทุกข์ได้ เพื่อจะได้ความสุขเพื่อจะได้โภคสมบัติวัตถุแต่เพิ่นก็บ่ได้หลงน้ำลาภยศสรรเสริญสุข ไม่ได้ติดพันน้ำสิ่งของเรานั้น นี่คือพระพุทธเจ้า สอนหมู่เฮาหมู่เฮาเฮ็ดนำไปที่นี่ความสุขความเจริญ มาเบิดไป ทุ่มหนึ่งกำลังขนของ ขนมาแล้วมันก็บ่เบิดดอกมันเป็นของเจ้าของ ผู้ใดว่าท่านเบิดผู้นั้นคือคนโง่ คือคนจนนั่นแหละที่จนไปหนานี่กันผู้ใดว่าท่านหมด ท่านรวยพระพุทธเจ้าน่ะปลูกพืช จำไว้เด้อ อย่าพากันขี่ทีอะไรเนี่ยห่วย ขี่มันดีอยู่บ่ขี่มันบ่ดีดอก อิตานีเหนียวแน่นแค้นใจก็หมายถึงเหตุให้เฮาทุกข์ ความแค้นใจก็คือความทุกข์ยากลำบาก ทั้งอดีตและปัจจุบันหรืออนาคตข้างหน้า มันทุกข์มาพอแห้งแล้วก็จักเฮ็ดจักหลาบในตัว เชื่อพระพันตาดีพระพุทธเจ้าตาดีเป็นผู้จูงเฮาอย่าดิ้นหนี อย่าบืนไปทางบ่ดี ตกนรกเรียกกันจะไปเชื่อความอยากความโลภ อะไรเชื่อพระพุทธเจ้าอันนะเพิ่นตาดีจูงแล้วก็ไปน้ำเพิ่นโลดเพิ่นบ่ได้จูงไปขาทิ่มดอกนะ เพิ่นสอนให้เด้อเพิ่นตีก็แม่นตีเอา ว่ามันเพิ่นด่าเด้เพิ่นบอกเด้แต่ว่าจิตใจที่มันบ่ชอบ มันก็บ่มักแล้วคันเว้าเรื่องท่านเนี่ย มันฆ่าความจิตนี ผู้เพิ่นใจกว้างใจขวางผู้ก็พาหมู่เฮ็ดคือพุทธเจ้าเห็นบ่ หลวงพ่อกับพาหมู่เฮ็ดดินี่ ว่ามันอยากได้เด้มันหังมี มันบ่อึดบ่อยากแล้วมันไหลมาเอง เพราะอำนาจของบุญกุศล อำนาจของศีลธรรม อำนาจของการทานนั่นน่ะมันไหลมา บ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยาก อยากได้หยังก็ได้สมความปรารถนา มาแต่อยากได้มันก็ได้เองของมันนั่นน่ะ หมู่เฮาก็จะพากันขี้ อันมาวัดก็ว่าอยากมาดี มองมันดีว่าอยากไปด้วยคน มันก็อย่างนี้เป็นสันมัน เบิ่งคักๆนะ ไอ้พ่อหน้าเบิ่งจังหูจักเลย มองมันดีว่าอยากไปก็ยังว่า มันอยากไปมองซั่วๆกันนะ ไอ้เบิ่งว่าหยังจะได้เรื่องจำ แง่กันอยู่ที่เดี๋ยวนี้ไหม เองท่านน่ะ มองแล้วมันสบายมันก็อยากอยู่ดอก เพราะกรรมมันพาให้เป็นไปเจ้าของ เฮ็ดจังได๋ก็ได้อย่างนั้นเนี่ย กรรมเป็นผู้ให้ผลกรรมเป็นแดนเกิด กรรมเป็นของของตน ทำดีได้ดีก็ทำชั่วก็ได้ชั่วเนี่ย ทำบ่ดีก็ได้บ่ดี นี่แต่ผู้หามาให้กิน พระนี่เป็นพระที่ยังเป็นตะกินของเขาเด้สมมติเป็นพระผมเป็นตะกินของเขาเด้ การกินเล็กแดงหมดเลยมันธรรมดา กินบ่มี ฉะนั้นเพิ่นผู้ปฏิบัติเพิ่น จึงมีขามีคุณสำหรับผู้ให้ ให้พ่อค้าก็มันให้เขาผู้ให้ ให้ความสุขก็มันให้เขาผู้ให้ เพราะว่าเพิ่นมีบุญเนี่ยพระผู้เพิ่นมีศีลมีธรรม อันพระว่ามีศีลมีธรรมมันก็บ่มีแล้วแนวจึงให้แล้วมันบ่มีบุญจะให้เขาแล้ว หมู่เฮาไปท่านก็บ่ได้บุญ อย่าสูดหลาย ยกเอาแน่ เอ้าอย่าสูดว่ะ สอนยากเลยสอนผู้เฒ่าเนาะ อย่างนี้เยอะมันนั่งกี่ข้ามมันจะดี ยกว่าแขนว่าซั่นนี่ มาท่านแนวจังหนึ่งว่าซั่นมันคือแขนตายเลย ตามน้ำเห็นเนาะ มันก็น้ำเห็นนี่เองนะแม่นี่เอง มันบ่อึดบ่อยากหรอกคันผู้เฮ็ดบุญ ผู้ให้ท่านก็หลั่งไหลมา เพิ่นสอนให้เป็นผู้นำคนตัวเนาะ พาก็ต้องท่านก่อนเขาเด้ พาว่าให้ท่านมันก็ทุกข์แล้วมันก็จนอยู่ของท่านเนี่ยอยากให้เขาเอาไปให้เขาก็บ่ให้มันไปบิณฑบาตนำกันก็ได้แต่เขาเป่าว่ะ มันเห็นน่ะที่เลย ทุกคนได้กินได้ท่านเพิ่นบ่อึดบ่อยากเนี่ยแก่มากคือกันกับเอี่ยง ไปเมื่อใดก็ได้แก่มาซุมื้อซุมื้อ เพราะว่าเพิ่นท่านหลายพระพุทธเจ้า พระอริยเจ้าพระอรหันต์เพิ่นคือกันเพิ่นบ่ได้เสียดายเพิ่นท่านหลาย ท่านจนว่าเบิดเพิ่นไป พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นผู้นำ เพิ่นบอกให้พระสงฆ์ออกประกาศพระศาสนาเพิ่นให้ไปทางละองค์ สมัยที่แรกมี60กว่าองค์ ให้ไปบอกเขาคักๆเด้อว่าซั่น อธิกรยานั่งมัชเชกรยานั่งปริโยสานกรยานั่งทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและในที่สุด บอกเขาให้ละเอียด ให้เขาให้ทาน ให้เขาปฏิบัติศีล ให้เขาภาวนาพุทโธพุทวางที่ ให้บอกคักๆกัน คันเด็กจังซั่นน่ะสิเป็นผู้มีความสุขจะได้โภคสมบัติ ได้ความพ้นทุกข์ เนี่ยสิเฮ็ดจังได๋อีกเนาะ สอนคักปานนี้ตอนนี้ผู้บอกคักปานนี้บ่ล่ะ หมู่เฮามันถึงบ่คักก็สิได้มันค้างแต่ความ ขี้ถี่ความ คับแคบตีบตัน ค่าตั้งแต่ของทุกข์ อันเนี้ยมันก็เลยมันก็บ่เมียของเขาแหละมันก็ทุกข์ตรงกัน บ่ร่ำบ่รวยหรอกทุกข์เขาขี้ขี้ ผู้เป็นท่านเพิ่นก็รวยเพิ่นบ่อึดบ่อยากรวยทรัพย์ว่าอับปัญญาพอ ท่านก็ท่านถือมองเด้ ผู้เพิ่นเป็นบัณฑิตนักปราชญ์ฉลาดรอบรู้เด้ พระท่านหนึ่งอย่างไว้ย่างที่ใช้ให้เพิ่นก็ใช้ได้เขาเป้าท่านเนี่ย เพิ่นบ่ให้กลับเด้ เพิ่นฉลาดปานนั้นเนี่ยใช้ให้หยังมาจิใช้พอเสียบ่ได้สิ ตั้งแต่ นั่นเขาก็เลี้ยงเราว่าจะ <laughs> ตั้งแต่ ที่มันของควายวะตั้งแต่บักซุปเปอร์ก็ยังเลี้ยง ก็ให้แรงท่านน่ะเขาก็ว่าท่านเนี่ย บ่มีความหมายเนี่ยพระกันบ่มีศีลมีธรรม เจียงเถ่าหนึ่งอยู่ใน เมืองน้องฟากเนี่ยเล่าฝันว่า ฝันว่าได้ ตั้งโตใส่บาตรคือซุมือแล้วว่า เล่าฝันแล้วก็เล่าก็มาแก้ให้หลวงพ่อฟัง เล่าบ่แล้วนะ ฝันว่าได้ตั้งโตใส่บาตรซุมือคือซุมือแล้วหลวงพ่อ มานี่ก็หลวงพ่อก็ไปก้อนโมนั่นกับโมพระ ไปขน้อยก็ใส่ เบิด ก็กลายไปกับบ้านนี้ขน้อยก็คล้อง พระมันคือนั่นมาแท้มีหมาตัวหนึ่งมาขอกิน ก็เลยเอาให้มันไป มันยังมาอีก3 ตัวท่านว่า กับหมาคือเก่าหั่นแหล้ว นั่นยังมาอีก6-7 ตัว เอาก็จะมาคือมีแต่หมาแต่หานี่มื้อนี้ พระคือบ่มีคือมีแต่หมู่หลวงพ่อเนาะมื้อนี้เพิ่นว่า รถทาจนเช็ดสวยเพ่นง่ายก็โอ้ย มีแต่หมาว่าซั่น นั่นมึงดูบัด พระทุศีลน่ะมันบ่แม่นได้ใส่บาตรให้พระเด้หั่น เอาเข้าให้หมากินน่ะมึงดู อันนี้มันความฝันเล่ามันฝันคิ้วแต่ได้เล่าก็ได้เนาะ อีหลีมันก็เป็นทั้งสั้นพระทุศีลนี่มันจะเป็นหมานะ ทั้งที่ยังเป็น ว่าทั้งตายมันเป็นอะไรหั่นเป็นหมา พระว่าปฏิบัติมันรู้เป็นแต่สลดทั้งเวทใจว่ามันเจ้า มันมีหน่อยแต่เด้พระปฏิบัตินะ หายากเด้ ผู้ว่ามีบุญวาสนาว่ามันย่องเด้บ่กล้ามาอยู่น้ำหลวงปู่เด้ บ่กล้ามาอยู่น้ำหลวงพ่ออีกซ้ำหลวงปู่ศรีนี่บ่ได้อยู่น้ำคนง่ายๆหลวงตาบัวมัน หลวงปู่หลามันเอ้ยว่าแต่นั่นเนี่ยไล่ขานี้เลยเดี๋ยวนี้จ้างพร้อมนะ นี่มันหนีให้มันหนีเอามันไปไว้ว่าซั่นเอาเงินให้มันได้เลยจัก1,000 2,000เพื่อว่า ปานพุ่นเด้ครูบาอาจารย์ มันเสื่อมตัวว่าซั่นทำลายศาสนาพระมหากษัตริย์ว่าซั่น ปุ่นน่ะบวยเป็นตาย้านคือหยังนี่ นี่แหละคนสวนเป็นที่ละ คือคนไล่ใส่หัวหนีอยู่น้ำเพิ่นบ่ได้ดอก อยู่นี่คือกันเนี่ยบ่ได้ไล่แต่เขาหนีเอง คันบ่เฮ็ดนำสิฮ้อนโลดว่าซั่น เพราะว่าเพิ่นมีบุญเพิ่นมีวาสนาบารมี เพิ่นได้เฮ็ดนำพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอยู่นำเด้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็มีอยู่นี่ ก็ออกไปมีแต่ของแท้ว่ามันของปลอม ผู้ใดสิเฮ็ดเอาก็เฮ็ด ละชั่ว ให้ทานรักษาศีล ภาวนาพุทโธเด้อ เลยว่าเรื่องเทวทูตสูตรเทวทูตสูตรให้เราฟังในพระไตรปิฎกไปหาอ่านแล้วก็ได้มึงเจ้าค่อยบ่เว้าค่อยสิค้านเว้า พระทูตศีล นี่อยู่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็แสดงไว้แล้ว สิเป็นหมามัดเลย จำไว้เด้อ ในเทวทูตสูตรพระไตรปิฎกนี่ไปหาอ่านเอา แล้วล่ะว่าเนี่ย มาทันถึง2 โมงเลยนี่ก็ออกไปอีกนิดเนาะ ยัง10 กว่านาทีพุ่นล่ะ ยังแกงเห็ดแกงให้มันสุกเด้อ แกงบ่สุกเด้อโอ้ยเบื่อตั้งแต่เป็นเณรน้อยมันหลาบเด้อ สมัยเป็นเณรน้อยเบื่อแกงเห็ดบ่สุก แต่มันหมู่ พระหมู่เนี่ยน่ะพากันแกงเห็ดตีนแหบนะ ดอกแง่ๆขาวๆคือดอกคือเห็ดเผิ่งมันทั้งบ่ดำเนาะ เห็ดตีนแหบมึงเจ้าเคยรู้จักตัว จักว่าเจ้าขา แซ่บๆได้กินแล้วโอ้ยเบื่อเบิดบัด แกงบ่สุกอ่ะ พระเณรหลายๆเนาะสมัยที่ไปเรียนเนาะ ไปเรียนเนี่ยของบ่อยากเป็นครูเด้พ่ออยากให้เป็นแม่อยากให้เป็นเฮาบ่อยาก เฮาบ่มักจังเฮ็ดนะ เฮาอยากบวชเป็นพระเฮาวางที่ จิตออกมาก็ สิบวชเป็นพระก็ยังว่าสิไปไส เฮ็ดจังได๋ก็บ่อยู่น่ะอยู่กับบ้านกับเรือนบ่มักเลย คนมีนิสัยวาสนาเป็นจังซั่นนี่ แต่ว่าซุ่มพี่ซุ่มน้องเขาบ่มักนำเฮาดอกเขาว่าเฮานี่ หากินบ่กุ้มปากไปบวชว่าซั่นเขาว่า ซุ่มพี่น้องเฮาเด้แต่ว่าพี่น้องผู้อื่นเขาก็บ่ว่าดอก บ้านนี้ก็ได้มากราบบักหากินบ่กุ้มปากบ่ นั่น <laughs> เจ้าอะพญโฮมเว้ย ไม่ใช่หรอกพญโฮม โอ้ย มันได้มากราบหลวงพ่อเป้ว่าเจ้า แต่สิว่าหลวงพ่อเป้หากินบ่กุ้มปากมันเหลียปากเลยเนี่ย บ่มีปากสิกินเนี่ยมันหลายโพดเห็นบ่คุณ นี่มันคนเว้ากันไปยังสั่นดอกกระซังเขาดอก เอามาเว้าเขาจะไปบอกน้ำเขาเจ้าเด้ นักบวชเนี่ยเป็นผู้มีบุญวาสนาบารมีจังอยู่ได้ดอก หลวงพ่อเนี่ยก็เป็นคนมีบุญวาสนา พอเกิดมามันสิอยากบวชเลย เอ๊ะได้อยากบวชนะ จนแม่เพิ่นก็ว่าว่ามันอยู่บ่ได้ดอกบักหลายมันมีแต่สิบวชเท่านั้นพ่อก็คือกันนี่ ลูกกูก็สิมีมึงนี่ล่ะกูสิได้เพิ่งมึงว่าซั่น เพิ่งดึงขึ้นจากหม้อนรกพุ่นนะแม่นความเพิ่นนี่ดีเว้ย อ่อนยามมันก็ต้องได้บวชอีหลี มันอยากบวชเป็นประมาณนี้ดิ คันบวชบัดนี้ก็คิดว่าได้แล้วนี่แต่สิตายฆ่ากันเลยนี่ตั้งใจไว้อย่างนี้นะ ว่ามันทุกข์บ่ล่ะแกงเห็ดท่าน เว้ยแต่ว่าเพิ่งเอามาแล้ว ฮะ ที่ โอ้เห็ดเพิ่นหลวงปู่สลีนี่นะ เพิ่นได้แกงเห็ดมันคือฮอดหลวงพ่อเลยบ่หั่นน่ะ หลวงปู่สลี ปู่สลีวันเล่า คันดอกว่าซั่นบ่ถือใจเขาเจ้าเด้เขาเจ้าบ่ให้กินหอน้ำพุ่นน่ะ เขาเจ้าเอิ้นบัดเล่าคนงามตัวมื้อ บ่อึดบ่อยากปานนั้นก็บ่เพียงผู้อยากบวช นั่นแต่มันพ่อใหญ่สารยังบ่อยากบวชครับ กับพ่อใหญ่ขา ฝันว่าได้บวชให้แม่ต่อขาไปผมดู หลวงพ่อฝันว่าได้บวชโอ้ฝันว่าได้สิกให้ฮะนี่บัดนี้ พรรษาที่แรกมัน ฝันว่าได้สิกให้ว่าซั่นจนหัวเกิดมายังให้อยู่ บาดนี้พรรษาหกฝันอีกที่หั่นนี่สองเทื่อ ยังจำได้ฝังใจอยู่เท่าอยู่นี่ให้อีกคือเก่า โอ้ มันนิสัยสันดานนี่ดีฝังไว้ในจิตใจ นี่ท่านพ่อพระพุทธองค์เพิ่นได้ออกบวช เพิ่นมีนิสัยวาสนาบารมี ไปเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายคือกันนี่ เพิ่นก็มีนิสัยเด้เพิ่นจึงได้ไปบวชเด้ ผู้ใดสิบ่เสียดายผู้ใดสิบ่หักผู้ใดสิบ่ คิดน้ำสิ่งน้ำของน้ำวัตถุอหย่างทั้งนอกแต่ว่าเพิ่นนั่งหักอกหักใจเพิ่นไปได้เด้ พระพุทธเจ้ายังเป็นพระมหากษัตริย์พุ่นตัว แล้วก็ยังไปได้ ยังว่าปีนี้ว่าจะไปไหว้ ปูชนียสถานเปิดสังเวชนียสถาน แค่ไปไหว้ที่ก็ได้สวรรค์นี่เอง เพิ่นว่าท่านน่ะเพิ่นบอกกับพระอานนท์ ก่อนเพิ่นสิดับขันธ์เข้าสู่นิพพาน เขาจะได้สวรรค์ก็บ่ยากเพียงแค่ไปไหว้ สังเวชนียสถานหนึ่ง ที่เราประสูติ สอง ที่เราตรัสรู้ สามที่เราแสดงธรรมะ ธรรมจักรกับวัตนสูตร สี่ ที่เราดับขันธปรินิพพานนั่นนี่คือสี่สถานเพิ่นเอิ้นว่าปูชนียสถาน เป็นสถานที่สังเวชนียสถาน ไปกราบไปไหว้ที่เป็นอานิสงส์อย่างมากนะ ได้สวรรค์ ในชาตินี้เจ้าจะบ่ตกนรก แต่ว่าชาติหน้าก็บ่แน่เด้อ สวรรค์บ่คนหมู่เฮาว่ามันจะเกิดทีเดียวตายทีเดียวเด้ ได้สวรรค์เกิดลงมาอีกคือเก่าจุติ ในส่วนมากผู้มีบุญกับบุญก็สินำคำนำสู้คือบ่ใครตกไปในที่ต่ำเท่าไหร่ ให้ความสุขความเจริญในชีวิตนะ ที่ยังหมู่เฮาอยู่ซุมื้อนี้ มีบุญวาสนาจังมาพอ คันบุญบ่มีก็บ่ได้มาเฮ็ดจังซี่เด้ คนมีบุญจังได้มาคบกับบัณฑิตนักปราชญ์ฉลาดรอบรู้ บอกทางไปสู่ความพ้นทุกข์ เพิ่นเรียกว่าบัณฑิต วันบัณฑิตกระดาษที่ยังไทบ้านเฮาเด้ ขี้โลภเต็มหัวใจมันสิบัณฑิตจังได๋หั่นน่ะ พระพุทธเจ้าหมายถึงได้ปริญญาเยอะยันติเมภิกขเวมันนี่เห็นโทษของทุกข์ เห็นโทษของโลกเป็นตัวมันจังถือ ว่าปริญญาสิแล่นไปหาหม่อง กองทุกข์เด้ ที่ไทบ้านเฮาเด้พากันดีใจว่าซั่น กันเพิ่นได้ปริญญานั่นปริญญานี่ ขี่ม้ายังเขาตั๋วซื่อๆอันนี้เป็น ปัจจัยเครื่องอาศัยให้ยั่งชีพไป เป็นมือไปคือดอกหน้ากิน อันบ่มีหน้ามันจะได้ปลูกเขาอันบ่มีเขาจะได้กินหยังนี่ก็ยังที่แหละ เขาบ่ได้ปลูกเขาเขาก็มีปริญญาเขาเป็นหน้าเขาเลย พอได้ไปสมัครงานเขาให้เงินเดือน นั่นก็เป็นหน้าของไผของมันนะแต่แล้วก็ สู่หน้าบุญเมื่อไรดอก ในตัวของเขาเนี่ย หน้าบุญก็ได้พากันเทศเอา ท่านศีลภาวนา ปฏิบัติรักษาแล้วเราไปหานี่แกงเห็ดนะ แล้วเรา เอาซะหน่อยเด้ มันสิอิ่ม ว่าแล้วญาติไม่ออกไม่ได้กินเนี่ย ต้องพอเปรี้ยวบัดอ่ะ เป็นเอาเป็นไงว่าจะเป็นกินหลายโอแม่นนี่กินน้อยๆนี่ ไม่ได้กินหลายดิสู่เจ้าหน่อยว่าได้เจ้าหน่อยกินหลายก็มู กับหลวงพ่อ อารับพรนะบัดนี้เด้อ